แม่คะ
อะไรเหรอจ๊ะลูก
หนูขอไป เล่นทะเลหน่อยนะคะแม่
ตามสบายเลยจ้ะลูก แต่อย่าเข้าไปลึกนะ มันน่ากลัวมาก
ก็ได้ค่ะแม่ เดี๋ยวหนูจะรีบขึ้นมา
จ้า
ลันลาลันลา มาเที่ยวกับครอบครัวได้เล่นน้ำทะเลสักครั้ง หาย เย็นจริงๆเลย เอ๊ะ นั่นมันกระเป๋าใครนะ น่ารักแท้จริง เอาไปเล่นดีกว่า คุณแม่คะ คุณแม่ หนูเจอกระเป๋าสวยมากเลย คุณแม่คะ
เรียกทำไมจ๊ะลูก โห ลูกมาไปเอามาจากไหน สวยนั้นเนี่ย
หนูเอามาจากทะเล
เอ๊ะ เขาไม่ให้เก็บนะลูก คนโบราณน่ะเขาถือว่าถ้าหยิบอะไรที่เราไม่รู้จัก หรือไม่เคยพบและสิ่งแปลกๆ ต้องเอามาคืน ต้องเล่นได้แป๊บเดียวเท่านั้นต้องเอามาคืน ไม่งั้นมันจะมีอาถรรพ์นะลูก
แม่นี่หัวโบราณจริงๆเลยนะ เฮ้ยแม่ ไปละ ไปดีกว่าเราไม่เชื่อแม่ดีกว่า
นี่ลูก
คุณครูคะดูนี่สิคะกระเป๋าหนูสวยมากเลยใช่ไหม
โคตรสวยเลยอ่ะ มายา
โหยต้นกล้าก็ไม่สวยแค่นั้นหรอกนะ มาน่าใส่ของได้เยอะด้วย สวยจ้า มายา ไปนั่งไป เดี๋ยวคุณครูจะเต้นแล้ว มิวสิกมา บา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  ต้นสนดูสิฉันได้กระเป๋าใหม่สีชมพูน่ารักใช่ไหม
เธอนี่ขี้อวดจริงๆเลย อันที่กำไลมุกน่ะ ที่ฉันได้มาจากแม่ เธอก็ยังขอเล่นเลยนะ ฉันยังไม่ว่าเลยนั้นฉันขอเล่นของเธอหน่อยสิ
ไม่ให้บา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  เธอเนี่ยนะขี้อวดนะ
ใครกันแน่ขี้อวดฮะ แบ๊ะแบ๊ะแบ๊ะ3 วันต่อมา
แม่คะทำไมแม่ต้องมาเฝ้าหนูด้วยล่ะ หนูแค่ไปเล่นทรายเองนะ สรุปพ่อจะไม่มาจริงๆใช่ไหมคะคุณแม่
พ่อไปทำงานจ้ะลูก ไปเล่นไป เดี๋ยวแม่นอนอาบแดดดีกว่า
ก็ได้ค่ะ แม่นอนแล้วนี่นา ดูสินอนน่ารักมากเลย แต่ฉันอยากเล่นทะเลอะไปดีกว่า ฉันอยากเล่นทะเล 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 วิ่งให้เร็วขึ้น ฉันอยากเล่นทะเล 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 ฉันอยากเล่นทะเล
5 นาทีต่อมาจบชีวิตของมายา ลูก เอ๊ะ ลูกอยู่ไหนกัน แถวนี้ไม่มีเลย หรือว่าลูกไปเล่นน้ำ เชื่อไม่ฟัง แต่ปกติก็เชื่อฟังอย่างดีนี่นา ลูก ลูก ลูกอยู่ไหนกัน ลูก ลูก นี่มันกระเป๋าปลิวมาถึงนี่ และลูกฉันปลิวไปถึงไหนกัน เอ๊ะ เงาสีแดง นี่มันเหมือนตอนเด็กๆที่ฉันเป็นเลยนี่นา
พ่อคะ หนูขอไปเล่นน้ำทะเลหน่อยนะคะ
จ้า แต่แป๊บเดียวนะ เดี๋ยวพ่อต้องไปรีดนมวัวอีก ว่าแต่ลูกเอากระเป๋าที่เจอตรงนี้เอามาเล่นทำไม โบราณเขาถือนะ
หนูขอเล่นนะคะพ่อ
ก็ได้ เดี๋ยวพ่อจะนอนรอนะ
พ่อนอนแล้วไปเล่นทะเลดีกว่า อยากเล่นทะเล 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 ฉันว่าน่าจะใช่แล้วแหละ แต่พอดีนั้น ฉันเข้าไปไม่ลึกมากที พ่อละเมอและพูดว่าลูก ฉันเลยได้ยิน และรอดชีวิตมาได้ ลูกฉันอยู่ไหน ฉันต้องหาลูกและช่วยลูกให้ได้ ลูก ลูกจ๊ะ ลูก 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 คุณแม่คะ ไม่ทันแล้วค่ะ แต่หนูขอบคุณที่คุณแม่เลี้ยงหนู เด็กจนโตป่านนี้แล้ว หนูขอโทษนะคะ ที่ดื้อ ไปแล้วค่ะ หนูรักแม่นะคะ จุ๊บ แม่เคยไปหาหมอดูนะลูก หมอดูเขาบอกว่า ตอนเด็กๆกลัวอะไร และกลัวจนถึงป่านนี้ พอลูกเกิดมา สิ่งนั้นก็จะเป็นจริง แต่ตอนนั้นแม่ต้องเรียนแม่เลยไม่ได้ไปแก้บนเลย แม่ขอโทษ แล้วอีกอย่างหนึ่งแม่บนด้วย แม่ก็ไม่ได้กลับไปบนอีกเลย แม่เลยไม่มีพระคุ้มครองเลย พอจากนั้นฉันก็เล่าให้สามี สามีก็รอลูก จากนั้นตั้งแต่เราที่รอมาจนตอนนี้ 80 แล้ว ลูกเคยหวนกลับมาอีกเลย